ยอดแฟนคลับผู้ติดตามช่องฮิเมจิพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ มาจากกระแส บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีฟีเวอร์ล้วนๆ ซึ่งยอดแฟนคลับผู้กดติดตามช่องฮิเมจิวิกตอเรียนะ ก่อนที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะย้ายไปอยู่ด้วยมีจำนวนแค่ 7,000 กว่า แต่หลังจากที่ช่องฮิเมจิวิกตอรินะ มีการเปิดไลฟ์สด แมตช์แรกที่เป็นการพบกันระหว่าง ทีมฮิเมจิวิกตอรินะกับทีมโอโนะฮิโรชิมาออยเลอร์ ยอดผู้กดติดตามช่องก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จาก 7,000 กว่า เพิ่มขึ้นมาถึง 19,800 กว่าแล้ว และไม่มีท่าทีว่าจะหยุด นอกจากยอดผู้กดติดตามช่องแฟนคลับเพิ่มขึ้นแล้ว ยอดผู้เข้าชมช่องก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งยอดผู้เข้าติดตามรับชมในระหว่างไลฟ์สดนั้นมีจำนวนถึง 20,000 กว่า และหลังจากไลฟ์สดจบลงไป ก็มีแฟนคลับเข้ามากดติดตามรับชม ถึง 200,000 กว่าในเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมง ซึ่งเมื่อก่อน วิดีโอของช่องฮิเมจิวิกตอรินะ มียอดคนเข้ามารับชม ไม่ถึง 10,000 สูงสุดก็น่าอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าเท่านั้นเอง แต่เมื่อชัชชุอรโมกศรีไปสังกัดอยู่ด้วย กระแสแฟนคลับชัชชุอรที่ตามให้กำลังใจและเชียร์เธอ ทำให้ช่องฮิเมจิวิกตอรินะ พุ่งกระฉูดแบบหยุดไม่อยู่ ซึ่งก็เป็นผลดีกับทางสโมสรฮิเมจิวิกตอรินะโดยตรง ที่ได้ตัวแม่อย่างชัชชุอรโมกศรีไปสังกัดทีมอยู่ด้วยทำให้แฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อเธอลงแข่ง เธอก็ไม่ทำให้กองเชียร์และแฟนคลับผิดหวัง เธอคว้าตำแหน่ง MVP ประจำแมตช์มาครอง ซึ่งจากการลงเล่นของเธอนั้น เธอทั้งบล็อก ทั้งตบ และขุดลูก พุ่งรับทุกลูก เธอทุ่มเททุกแต้ม เพื่อให้ทีมได้รับชัยชนะ นอกจากนั้นแฟนคลับยังได้คอมเมนต์ให้กำลังใจ และชมชุดแข่งว่าน่ารัก เรามาฟังคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจและชมชุดแข่งของทีมฮิเมจิวิกตอรินะกันครับพี่น้อง คอมเมนต์แรก มาพูดถึงไว้ว่า บอบอ สู้ๆ เจ้าแม่น้อยของฉัน ท่านต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่า สะดุดมากๆ แต่ก็ขอบคุณที่ถ่ายมาให้ดูค่ะ ซึ่งการถ่ายทอดสดในช่วงแรกนั้นก็มีสะดุด หลังจากเกือบจบเซตที่1นะครับ ถึง ไม่สะดุดดูได้ปกติก็ ต้องขอบคุณทางช่องที่ถ่ายมาให้ดูนะครับ ถึงแม้จะสะดุดแฟนคลับก็ทนดูอยู่สู้ไม่ถอย คอมเมนต์ท่านต่อมามาพูดถึงชุดแข่งของพวกเธอว่า น่ารักตะมุตะมิจริงๆ ชุดกระโปรงพวกเธอ ท่านต่อมามาคอมเมนต์ว่า ชุดของฮิเมจิน่ารักมาก ท่านต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่า แมวน้อยใส่กระโปรงน่ารักมาก พร้อมรูปหัวใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ BB เบอร์ 19 คอมเมนต์ต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่านึกว่าน้องจะเต้นเบาๆให้ดูแต่น้องก็เต้นเบาๆให้ดูจริงๆนะครับ ท่านต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่า ยอดวิว new peak ช่องไปเลย เยอะๆนะบอบอ ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่าชัชชุออน ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า BB Thailand ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า แมวน้อยใส่กระโปรงแล้ว ดูยังไงแปลกเนาะ แต่ก็น่ารักไปอีกแบบ สู้ๆนะ ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ขอบคุณสโมสรฮิเมจิ มากๆที่ถ่ายทอดให้คนไทยได้เชียร์บุ๋มบิ๋มครับ ท่านต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับทีมฮิเมจิวิกตอเรียนะที่ประสบชัยชนะ และขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นเบอร์ 19 ท่านต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่าน่ารัก ขอบคุณฮิเมจิวิกตอเรียนะ ท่านต่อมามาคอมเมนต์ไว้ว่าเห็นภาพนี้แล้ว ปลื้มใจกับแมวน้อยจริงๆ ท่านนี้มาคอมเมนต์ขำๆนะครับว่า ขนาดเล่นด้วยออกมานั่งเย็บกระโปรงด้วยยังได้ตำแหน่งผู้เล่น MVP และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่แฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ที่แอดเอามาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชม ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับของน้องบุ๋มบิ๋มนั้นมีเยอะมากจริงๆนะครับไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับในประเทศไทย น้องเขามีแฟนคลับอยู่น่าจะทั่วโลกแหละครับ ถึงได้มียอดวิวเข้ามาดูช่องฮิเมจิวิกตอเรียนะมากมายขนาดนี้ ฟังคอมเมนต์แฟนคลับแล้ววันนี้วันที่ 19 เราไปเชียร์กันต่อครับซึ่งเริ่มแข่งตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา นะครับคู่แรกก็เป็น PFU Blue Cat กับ ทีมไซตามะนะครับคู่ที่2นะครับทีมของน้องเพียว NEC Red Rocket พบกับ Hitachi Rivale ของน้องแนนทัดดาว คู่ที่3นะครับโอกายามะซิกันพบกับ JT ไมเวลัส เวลา 11 นาฬิกา สำหรับคู่ของน้องเพียวนะครับเวลา 11 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับฮิซามิสึสปริงของน้องยุ้ยชิตพรกุลามาพบกับเพรสติ้งอารันมาเระ คู่ที่5นะครับเป็นคู่ของเดนโซเอริบี้พบกับ คุโรเบะอควาเฟรี่ของน้องบีมพิมพิชยาโกรามเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที และคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ของโทเรเอโรของน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์พบกับ น้องเตยหัทยาบรุงสุขนะครับ ทีมโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่นะครับเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีนะครับทับซ้อนกับทีมคุโรเบะอควาเฟรี่นะครับ สำหรับทีมฮิเมจิวิกตอรินะของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชนมุกศรีจะพบกับทีม ลิงอาเระ นะครับในเวลา 12 นาฬิกานะครับ ก็ฝากแฟนๆช่วยตามเชียร์สาวไทยทุกทีมให้ครบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอนะครับ ทีนี้มาดูทางลีกเกาหลีนะครับวีลีกเกาหลีนะครับทีมของน้องสอง วิภาวีสิทธรนะครับจะพบกับทีมเรสปาร์คนะครับ ซึ่งเป็นการดวลกันระหว่าง น้องสองวิภาวีสิทธรพบกับเมกาวตีจากอินโดนีเซียชาติในอาเซียนของเราอีกคนหนึ่งนะครับที่ไปสังกัดอยู่ทีมเรสปาร์คซึ่ง แมตช์แรกเธอก็ทำผลงานได้ดีนะครับ คว้า MVP ไปด้วยนะครับสำหรับเมกาวตีนะครับและอีกคู่หนึ่งเมื่อวานที่แข่งจบลงไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปรานะครับที่ชนะแมตช์แรกนะครับ ซึ่งชนะทีมไฮพาร์ทของน้องโมเมส่วนทีมน้องโมเมก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแต่มี2แต้มเท่ากันตอนนี้ทีมน้องโมเมอยู่ท้ายสุดของตารางนะครับแข่งมายังไม่ชนะใครสักแมตช์นะครับ ยังไงก็เชียร์สาวไทยทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ก่อนจบนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกช่องนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ